ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทภานุมาศบุญยรักษ์ พลตำรวจตรีปรัชญาประสานสุข พลตำรวจตรีพันชนะนุชนาถ พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกองบังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งบุกจู่โจมเข้าจับกลุ่มชาวจีนจำนวนเจ็ดรายบริเวณร้านอาหารจีนแห่งหนึ่งย่านห้วยขวาง ภายหลังได้สืบทราบว่ามีการลักลอบเดินทางเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย และมีความเชื่อมโยงกับแก๊งสแกมเมอร์ชาวจีนเครือข่ายสามเหลี่ยมทองคำจากการตรวจสอบพบว่า กลุ่มชาวจีนดังกล่าวลักลอบเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรจำนวนหกราย และอยู่ในราชอาณาจักร โดยการอนุญาตสิ้นสุดจำนวนหนึ่งราย โดยจากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกพบว่าอีกสองรายมีประวัติเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมทางไซเบอร์บริเวณสามเหลี่ยมทองคำและมีอีกหนึ่งราย หนีหมายจับคดีฉ้อโกงมูลค่าประมาณ สามสิบ ล้านบาทมาจากประเทศจีน เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงแจ้งข้อกล่าวหาเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตจำนวนหกราย และแจ้งข้อกล่าวหาเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดจำนวนหนึ่งราย จากนั้นนำตัวผู้ต้องหาทั้งเจ็ดรายส่งพนักงานสอบสวนสน.ห้วยขวางดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง